อ่ะ live stream ใหม่ <laughs> อิน อิน
อืม
ยังอยู่ไหม ตายแล้ว อินตายแล้วไม่เป็นไปไม่ได้ ป่วนเสกสิ
เฮ้ยองอินส่งชื่อช่องออแกนมา
โอเคส่งให้ พี่โปรโมท
ไม่รู้
เร็วๆปลอบ ส่งชื่อช่องมา
โอเคส่งให้พี่โปรโมทหน่อย ตอนนี้กิน เคเอฟ
No
ซี อยู่
กินเนี่ยเนี่ยข้าวให้กิน
องอินไม่กินข้าวอ่ะ ไปออแกนส่งชื่อช่องมาให้พี่ด้วย
ส่งแล้วไง
บอกปลอบ อยู่ไหน ส่งย่างเนี่ย
เฟซบุ๊ก
ฮะ
เฟซบุ๊ก
เบสกรุ๊ป
เฟซบุ๊ก
ส่งส่งมาดิ ส่งมาในกลุ่มที่คุยอยู่ดิบอกปลอบนี่
ก็ส่งแล้ว <laughs> ส่งแล้ว
มันไม่มีอ่ะ
พี่โปรโมทดูกล้อง
ไหน องอินกินไก่ว่ะองอินกินไก่ <laughs> ดูผมองอินดิ ดูผมองอินดิ <laughs> โอ้เกิน เกินนะองอินเกินนะเกิน เกินนะเกิน
อื้อหือ
ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านละกลับมาอยู่บ้าน กลับมาอยู่บ้านแล้วเว้ย ไหน ออแกนนาย
ออร์แกนิก
อันนั้นคนละกลุ่มหรือเปล่าเนี่ย
บายรู้ กลุ่มเดียวกันเลยนะ
ขอดูหน่อยดิ
โอ้โหเป็น murder
อ้าวออแกนเป็น murder เฉย
โอ้โห โอ้โห
ออแกนเป็น murder
โอ้โห
ซัดเลย <laughs> ออแกนเกียนน่ะ เกรียนเฉย
จัด โอ้โห มี murder สองคน โอ้โห โอ้โห
ออแกนพี่ไม่เห็นว่ะ
อืม
ไม่เห็นมีอะไรส่งมาเลย
แล้วแล้วแล้วพี่รู้ได้ไงว่าเป็น murder
อ๋อ เอาพี่โหดไง
นี่
พี่โหดเนี่ยตอนนี้เองกำลังดูอะไรก็ไม่รู้เนี่ย level up ด้วย เองชนะไง มึงกดแชร์หน้าจอกูจะไม่รู้ได้ไงบักปลอบนี่
เนี่ยฮะ เออ
กดแชร์หน้าจอจะไม่รู้ได้ไงวะ
No. ดีเจโฟร์โมดให้เข้าตามาแล้วนะครับ
อ่า
เห็นนะ
เห็นได้ไงอ่ะ
หยุดแชร์หน้าจอดีกว่า เดี๋ยวพี่โฟร์โมดรู้ อืม